สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อจ้ะเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเด้อจ้า และก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้ะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสวรรค์จ้า สบายดีปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ จ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะจ้ะเนาะมีสุขภาพร่างกายเข้มแข็งเนาะจ้ะเนาะแข็งแรงและก็คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจปรารถนาเด้อจ้ะเด้อแล้วก็ในวางมื้อที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่เนาะเฮาก็จัดงานเนาะจ้ะเนาะเจ้เพิ่นจัดงานอ่าฉลองต้อนรับอ่าปีใหม่เนาะจ้ะเนาะเฮาก็มีจับสลากแล้วก็งานเลี้ยงเด็กน้อยๆเนาะเฮาก็สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้า จ้าบรรยากาศของเฮาก็คึกคักเนาะจ้ะเนาะเพิ่นกำลังสิจับสลากกันเนาะจ้า
เนี่ยเนี่ยสีแดงเนี่ย
มันจะมีรางวัลน้อยรางวัลใหญ่เนาะจ้ะทุกคนเนาะอันนี้ก็สิเป็นอันเพื่อนๆของอันเจเจเพิ่นเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นน้องๆเฮ็ดงานเฮาเนาะจ้ะเนาะ
เวลา แกะออกมาปุ๊บ
หลายคักขนาดเนาะจ้า Happy New Year สองพันยี่สิบสี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมา
เออคนไทยนะนี่ เลขอะไรหายวะ
ของกูเบอร์ไหนเนี่ย
ก็เรียงเรียง
บรรยากาศก็สิคึกคักเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตาเบอร์แปดนะ เบอร์แปดได้อันนี้
ไม่
แปดของเจ้า
ไม่เบอร์อะไรไม่มี เบอร์อะไรไม่มีอ่ะไหนดูดิสีเบอร์อะไร
หาเด้อเออ
เบอร์สี่
เบอร์นี่มันบ่หู
ไม่จับไปเลยค่ะถ้าอยู่ในนี้ไม่มีก็คืออันนั้นเลยจับไปเลยค่ะเบอร์อยู่ในนั้น
ไม่สิบเอ็ดอยู่ไหนวะสิบเอ็ดอ่ะไม่มี
สิบเอ็ดน้อยๆไงน้อยๆอ่ะสิบเอ็ดน่ะ
สิบเอ็ด
ไม่เดี๋ยวรู้แล้วสิบสองไม่อยู่ไหน
อ๋อ
สิบเอ็ดสิบสองก็กล่องแดงไงคะสิบเอ็ดสิบสองพี่แก้วกับพี่เมธ
สามอ่ะแล้วเบอร์ไหนหายวะสิบสี่นี่สิบสี่
กำลังหากำลังหาเบอร์อยู่นะจ๊ะเนาะ
หนึ่งสอง สี่ ห้าคนจับได้เอง
โอ้ยทำไมจับก่อน
อาจจะจับ
ไปกับเจ้าของขวัญกันเนาะจ๊ะเนาะ อ่านอ่านดูว่าได้เบอร์อะไร
ต่อไปอ่ะ
อย่า
ไม่ต่อนี้เบอร์อะไรอ่ะ หกหรือเก้าดูดีๆ ไม่รู้อีกเหรอว่าหกหรือเก้า
เอาไม่ได้ขีดไว้เหรอ
ไม่ได้ขีด เอาเลยจับ
หนึ่งสอง
เอาเปิด
โอ้โห
มันกระลุนน้ำอายมันนะ
เอาใหญ่ไป
ศูนย์ ศูนย์
ไม่ใช่
ไม่
เอาเอาอีกเบอร์สิบ
เบอร์สิบ เสียดายถ่ายรูปถ่ายรูปไหน ไปจับพี่มิ้นนะ
เดี๋ยวอาติโบ
ไปยืนตรงโน้นไปยืนตรงโน้นเอา
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
โบหายโบหาย
โบยังไม่หายโบยืนอยู่ตรงนั้น
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
พี่น้องก็ได้เบอร์สิบนะจ๊ะ
อ่าเราเชียร์นะ
ต่อไป
เอารอให้พวกเขาจับก่อนให้พวกเขาจับก่อน
เอา
ทิ้งเลย
เดี๋ยว
แกะได้ไหม
ยัง
รอก่อนเดี๋ยวเราแกะ เราจะได้ของขวัญแล้วจะไปรอตรงนู้นเราแกะพร้อมกัน
ได้ของใครจับ
เออ
แกของเรา
อะไรกูสอง
เบอร์สอง
เบอร์สองของใครเดี๋ยวพี่หาก่อนนะแป๊บนึง
เบอร์สองค่ะ
ของใคร
อ๋อของไอ้ตา
งงงงงงเลยงงเลย นึกเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าให้ตัวเองหรอก
ไอ้ยืนถ่ายรูปกับพี่เขาก่อน อันหนึ่งสองสาม
อ้าวถ่ายแล้วเอาเองด้วย
อาตาไปจับ
ถ่ายถ่ายแล้วเอาเองด้วย แม่
จะไปถ่ายรูปอย่างเดียว
แกก่อนเร็ว
เบอร์อะไร
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
สองสอง
เบอร์สิบสอง
เบอร์สิบสองของพี่แก้วเอง
อาตาไปถ่ายรูปกับพี่แก้ว
อันนี้ครับ
เอาพี่แก้ว
อ่า
อาตาถ่ายรูปกับพี่แก้วเร็วหนึ่งสองสาม
อ่า
ตาพี่แก้วพี่แก้วจับเอาไปยืนรอตรงนู้นก่อน
ห้ามมองห้ามมอง
โอ้โห
บอกนะว่าได้ของผัว
ก็เอาเอาไปของเฮียของเฮียใคร
อุ้ยเหมือนจะเบอร์ว่างด้วย
ไม่มี
ไหนเบอร์ว่างของเอง
ถ่ายรูปไว้
ใครเป็นคนทำเนี่ย
เอาพี่
หลับตาด้วยเหรอ
หลับตาหันหลังไป
เตอร์จะไปยืนรอข้างหลังตรงนู้นก่อน
เบอร์หกหก
หก
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
เก้าเบอร์เก้า
ของเรา
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ไม่คุมอยู่คุมอยู่
มามาของของชอบไม่ใช่ของมักไม่ใช่เหรอ
อยู่ห้องเด็ก
อยู่ห้องเดียวกันจับได้ของกัน หนึ่ง หนึ่งสองสาม ไป
แบ่งเพื่อนบ้างนะ
แบ่งกันใช้บ้าง
ของฉันมีแล้ว
เอาเอาเลยเลย นี่เราไทยเห็นน่ะ
จับไม่ดู
เออ
ดูก่อนอะไรชิ้นใหญ่
เลขอะไร
เลขอะไร
สิบเอ็ด ของใคร
ของใครอ่ะ
ของพี่เมย์ไป
ไหน
มากับโบแล้ว
หนึ่งสองสาม
พี่มิตร
เอาพี่ไม่ได้
โอ้ย
เร็ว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 
เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งโอ้ยเบอร์หนึ่งของพี่มิ
เบอร์หนึ่งของใคร
นะ ไปไปถ่ายรูปเค้ก
อุ้ย
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ของดีเลย
อันนี้ไม่ใช่ของแม่
ตาลบตา
บรรยากาศก็คึกคักประมาณนี้เนาะจ้า
หนึ่งสองสาม อ้าว
จับเบิดสุขุ
โอ้ย
แกะแกะ
สุคนเนาะจ้ะเนาะให้ทั่วถึงกันเนาะจ้า
เอาไป แกะก่อนแกะแกะ
แกะ
แกะได้แล้ว
แกะเลยแกะเลย
แกเลย
สิบสามเบอร์สาม
เบอร์สา ม แล้วเบอร์สาม โอ้ยได้ของของ
อ๋อ
ขอรูปเลยเหรอ
เออได้ของตัวเอง
ไม่เอาไป
เปลี่ยน
ได้ของไอ้เติร์ด
แกะแล้วทางนี้แกะแล้ว แกะแล้วทางนี้
อ่ะแกะเลย
แกะเลยเจอเจอเจอกล่องเช็ดชู่ เอาไม่เชื่อไม่เชื่อก็ลองแกะดู กล่องเช็ดชู่ แกะ
แกะแกะให้เพิ่นเนี่ย
ไม่ทันไปแล้ว
ของใครของน้ำตาลเหรอ อะไรเนี่ยทำไมเราไม่ได้นะ
ไอโฟนสิบหกไอโฟนสิบหกอันเนี้ย
จับไปจับไป
ไอ้แพโป
ไอโฟนสิบหก
ไอโฟนสิบหก
เออแผ่นตัวเคสอ่ะ
เอาชีวิตเปลี่ยน
อ่ะอีกลูกอีกลูก
อ่าเราลุกไปให้
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอก่อน
ลุกไป
อุ้ยได้จริงด้วยเขาก็ถือว่าจะได้
อ้าว
น้องไปแกะตรงนี้ไปแล้วคุณแม่แกะให้
เหลืออะไรบ้าง
ให้น้อง อ่ะไปไปช่วยน้องแกะ
ไอโฟนนะเบอร์หกนะ
ใช่
โฟนนะเบอร์หกนะ
แอร์พอด
ไม่ไม่ตาถ้าตาได้ของไอ้ตันนี่ไอ้เติร์นนี่ฮาเลยเบอร์ห้า
ห้าบ้านของใครไม่รู้สีเหลืองๆอ่ะ
ของใครอะสีเหลือง
ลูกไปน้องไป
อุ้ยหนักด้วยนะ อะไรก็ได้ไม่ต้องซีเรียสของฉัน
สี สีไปเปิดให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นกุมเปิดอยู่นั่นนะ
หนึ่งสอ สาม
อืม
อ่ะตามพี่แพรว
เติร์ดเติร์ด
อาจารย์ต่อ ตาด้วย นี่เอาเว้ย เอาเบอร์สี่นะหนู
เอ้ยเอ้ย
ดีนะหนู
ผ้า
สิบสาม
สิบสามเอ้า
ของใคร
ของใคร
ของเจ้า ของของเสียบูเนาะ
ให้ดูมากโอ้
ไปไป อ้าวถ่ายรูปเสียบู
ของขวัญแกะเรียบร้อยแล้วของขวัญ ฝาคนหนู
เอาไปมาร์กหน้าเออเอาเก็บไว้สิเอาไว้
ของใคร
เอาไว้ให้แม่เออละ
ไว้นานเก็บไว้เก็บไว้
มาเสียบุญไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกะของแม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวแกะเอง
เด็กของพี่สาว เดี๋ยวนะ
ของแม่ไม่ใช่ของตัวเองเหรอ
รอก่อนรอรอรอแกะของพ่อ
โอ้ยเกะไปเลยเที่ยว
แต่พ่อลูกไม้มาจ้า
อะไร
มองก่อน
นานจัง
เบอร์หก เบอร์หก ต่อยเต้ยมึงอ่ะ
โอ้ โอ้ยทำไมนานจังมันน้ำหอมหรือเปล่า
อะไรวะ
น้ำหอม
ไอโฟน ไอโฟนแน่ๆ
เต้ยของพ่อคืออะไรบอกสีให้สีภูมิใจดิ ไปเต้ยจับ
อ่ะก็ลูกไม้เลยค่ะต้องกันเลย
เฮ้ยเบอร์สี่
สิบสี่สิบสี่
เบอร์สี่
เบอร์อะไร
เบอร์สี่
เบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์สี่ของใครของสี
เอ้า ผัวเซ็ตเมียต่อ
อายิ้มหนึ่งสองสาม ไป
อาดีมา
เอาเต้ยไปเต้ย อาสี
ไม่ต้องทำเลยสีจับจับไปเลย
ลำโพงลำโพง สามว่าสาม
เบอร์สาม
ของไอ้เติร์ด
เอ้า
เติร์ดมาแล้ว
ของบ้านนี้หมดเลย เอาหัวนี้เลย
อาเติร์ดให้มองไปพี่สี ไอ้สี หนึ่งสองสาม ไอ้เติร์ดเลือกเองด้วยนะเนี่ย
อ่ะต่อไปไปไม่จับพี่ไหมมา
ก็ เหนื่อยชิบหาย
ไปเข้าเข้าไปหมู่หน่อย
นี่ทำไมกล้องไม่เห็นวะ ได้ มันกล้องไม่เห็นวะ
ไอเบอร์สิบสี่นี่ไหม
ไม่เห็นเซ็กซี่อะ
ต้องไปเดินทำไม
ไม่ โอ้ย
สีสีแกของเติร์ดสี
ไหนแกะแกะ
โอ้โหหวานเจี๊ยบ ให้เขาใช้เลย ใช้
ไม่ใช่
กูว่าไปกี่นิ้วเลย
ดู แกะของกูก่อน
ครับหรือว่านม
แม่ขอแกะ
อ่าแกะตรงนี้เลยเต๋อแกะตรงนี้แกะตรงนี้
แล้วตอนไปเอา
อะไรเอ่ย
มีเงิน
อ้าว
อุ้ยอะไรอ่ะ
มาจากไหนนั่นน่ะเสื้อ
แล้วไปเอาครีมใครมา
อ่ะสีบอกให้คุ้มเลยวะแกะนี่แกะจะหัวนี่จะให้คนอื่นกินอีก
แกะดีๆแกะดี
นี่หัวกล่องอยู่นี่
แกะไปดู
ๆเออ
ของ
ไหนแกะยังแกะยัง
แกะยากอีกพี่มิตรมา เป็นกับพากันแกะของขวัญกันเนาะจ้า คึกคักดีเนาะจ้าเนาะ
โอ้ดูดี
ทำไมไม่ดัง
ๆของดี
คิม
อะไรเนี่ยอะไร
ทั้งปี
อะไร เรารีบ
เออเฮาบ่ต้องแกะ จ้าทุกคนเนาะนี่ก็ใกล้เที่ยงคืนแล้วเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิมาเบิง เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงพลุเนาะเพราะว่าอันเฮาซื้อพลุมาจุดเองอยู่เฮือนเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิไปเบิงเลยว่าอันบรรยากาศเป็นจุดพลุนี่นับถอยหลังอัน Happy New Year สองพัน ยี่สิบสามหาสองพันยี่สิบสี่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะไปเบิงพลุนำสาวแก้วพร้อมกันเลยเนาะจ้ะเนาะจุดอยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ไปทางไสเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เนี่ยอยู่ในกรุงเทพแห้งสีงามจ้านี่คืออัน จูดเองอยู่หน้าบ้านนะจ้า บรรยากาศรอบข้างคนเพิ่นก็จูดผู้หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันนะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลายหลายจ้าอู้ เสียงดังตึมต่ำตึมต่ำอยู่เนาะจ้า อู้งามค่ะพ่อพี่น้อง อันนี้เพิ่นจูดข้างเฮือนเพิ่นเองเนาะจ้า งามค่ะคนพี่น้อง โอ้ นี่คือเทิงผุนเนาะจ้า จ้า อู้ควันกลุ่มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อู้ควันจุดแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องคุณเสียงดังตึมต่ำตึมต่ำพี่น้องจ้าเนาะ Happy New Year จ้า วู้สนั่นหวั่นไหวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด็กของเฮากำลังขึ้นนะจ้า โอ้ ว้าว โอ้ อ้า วู้ จ้า Happy New Year จ้าสองพันสิบสี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งกันเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อ ถ้าแนวมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้สาวลาวสาวสวรรค์เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพอกันปีหน้าจ้าคลิปใหม่เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งกันเด้อจ้าเด้อ